วันนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆ ของพระเอกหนุ่มมาดกวนอย่างบอยปกรณ์ถึงกับตกใจกันเป็นแถว หลังเจ้าตัวออกงานอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ Dragon Ball Heroes Rise Asia Tour in Thailand งานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และแน่นอนว่าบอยปกรณ์ก็ยังคงคาแรคเตอร์หนุ่มอารมณ์ดี พูดคุยกับสื่ออย่างเป็นกันเอง แต่ท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลับมีสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ต้องสะดุดตาและรู้สึกเป็นห่วงอย่างมากค่ะ เพราะหลายคนสังเกตเห็นว่าบริเวณคางของบอยปกรณ์มีอาการบวมผิดปกติ เห็นได้ชัดแม้จะอยู่ในระยะห่างทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถามไถ่ส่งข้อความความห่วงใยให้กับพระเอกคนดังอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการให้สัมภาษณ์ บอยปกรณ์ยังเผยโมเมนต์ซึ้งๆ ด้วยน้ำตา เมื่อพูดถึงความฝันที่ได้เจอคุณแม่งามทิพย์ซึ่งยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกผูกพันและเข้าใจในความรัก ความคิดถึงของเขามากขึ้น หลายคนบอกว่าได้เห็นมุมอ่อนหวานและความเป็นลูกชายที่น่ารักของบอยทำให้ยิ่งรักและเอ็นดูเขาไปอีก อย่างไรก็ตามประเด็นเรื่องอาการบวมที่คางก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมาก หลายคนถึงกับบอกว่า อยากให้พี่บอยไปหาคุณหมอ ตรวจสุขภาพให้แน่ใจนะคะ พร้อมส่งกำลังใจให้เขาหายดีและกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว บอยปกรณ์ถือเป็นหนึ่งในนักแสดงที่แฟนๆ รักมาก เพราะนอกจากฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใครแล้ว ยังมีนิสัยเป็นกันเอง ยิ้มเก่ง และมักมอบเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับอยู่เสมอ เราเองก็ขอส่งกำลังใจให้บอยหายไวๆ และกลับมามอบความสุขให้ทุกคนผ่านผลงานดีๆ ต่อไปค่ะ